Woo Expert by Padvee เรียนสร้างเว็บขายของออนไลน์ด้วย WordPress บวก WooCommerce บทที่ 5 ตอนที่ 3.3 การลงสินค้าแบบ External หรือ Affiliate Product นะครับผม สินค้าแบบ External Product Affiliate Product คืออะไร เดี๋ยวบทเรียนนี้มีคำอธิบายนะครับ แต่เช่นเคยครับ ก่อนอื่นคุณต้องเช็คก่อนว่าตอนนี้คุณใช้ธีม Flatsome เวอร์ชันไหนนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าธีมตัวเองเวอร์ชันไหนให้ไปดูบทเรียนที่ชื่อว่าการอัปเดตธีมก่อนนะ คุณจะทำตามในแบบที่ผมสอนได้ธีมของคุณต้องใช้เวอร์ชั่นล่าสุดเท่านั้น โอเคนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตั้งค่าธีมพื้นฐานนะครับ 4 จุดนะครับ ก็คือติดตั้งปลั๊กอิน Classic Editor เมนูหลังบ้านภาษาอังกฤษ Activate ที่ชายธีมเท่านั้น และการทำ No Index 4 จุดนี้ถ้าใครกระโดดข้ามมาเรียนให้ย้อนกลับไปดูบทที่ 4 ตอนที่ 4 ก่อนนะครับผม แล้วก็อันต่อมาครับ คุณจะทำระบบตะกร้าสินค้าให้มันทำงานได้จริงนะครับ คุณต้องสร้างหน้าระบบของ WooCommerce รอเอาไว้ก่อนนะครับ ซึ่งหน้าระบบของ WooCommerce ก็จะประกอบด้วย 4 หน้าดังต่อไปนี้ หน้า Shop Page Cart Page นะครับ Checkout Page แล้วก็ My Account Page นะครับ จุดนี้ถ้าคุณเข้าไปดูหลังบ้าน หรือถ้าคุณยังไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปดูบทที่ 5 ตอนที่ 2 ก่อนนะครับผม เมื่อเราเซตค่าพื้นฐานเรียบร้อยแล้ว เราจะมาฝึกลงสินค้าประเภทที่ 3 เรียกว่าสินค้าแบบ External หรือ Affiliate Product นะครับ External หรือ Affiliate Product คืออะไร ก็คือการทำเว็บเนี่ยเอาไว้เป็นการตลาด แต่พอตอนลูกค้าคลิกสั่งซื้อให้ไปช้อปปิ้งที่แพลตฟอร์มอื่นนะครับผม เดี๋ยวให้ดูภาพนะครับ เนี่ยก็คือดูเว็บนี้นะครับ เนี่ยเราเอาสินค้านะครับ เอามาใส่ที่เว็บ WordPress WooCommerce ของเราเห็นไหมครับเนี่ย แต่คราวนี้บางครั้งเนี่ยสินค้าเรามันเป็นสินค้าราคาถูกยอดขายต่อวันจำนวนมาก หรือบางทีระบบ WooCommerce เนี่ยมันต้อง set up หลายอย่าง บางทีเรา set up บางทีไม่เรียบร้อย มันไม่เสถียร ในบางครั้งเพื่อความง่ายในช่วงเริ่มต้น เราอาจจะพึ่งแพลตฟอร์ม Lazada หรือ Shopee นะครับเป็นตัวปิดการขายแทนเว็บของตัวเองนะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมสนใจชาที่เว็บนี้เห็นไหมครับ ตอนซื้อเนี่ยพอผมคลิกซื้อเนี่ยมันจะกระเด้งนะครับ เชื่อมโยงไปที่ Lazada อันนี้ก็คือข้อง่ายคือเพราะว่าคุณทำเว็บ e-commerce เนี่ยมันต้องมีระบบสต็อกสินค้า ระบบใบเสร็จ ระบบติดตามสินค้า พวกเนี้ยบางทีเราทำเองเนี่ยสุดท้ายบางทีเราเซตค่าไม่เป็น บางทีระยะยาวอาจจะไปไม่รอด ในช่วงเริ่มต้นเราพึ่ง Lazada Shopee เป็นตัวแพลตฟอร์มแทนก่อน แต่เราจะใช้นะครับเว็บ WordPress ทำการตลาดทำ SEO ให้คนเจอสินค้าที่เว็บของเรา แต่ตอนจะซื้อให้กระเด้งไปที่ Shopee หรือ Lazada แทนนะครับ แบบนี้เราเรียกว่าการลงสินค้าแบบ External product นะครับ คราวนี้อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นคำมาใหม่ที่บางคนอาจยังไม่เคยได้ยินคำว่า Affiliate product นะครับ Affiliate product คืออะไรสมมุตินะครับ เราเนี่ยอยากขายของแต่ว่าเราเนี่ยไม่มีสินค้านะครับ สมมุติผมไปที่เว็บ Lazada เนี่ย สมมุติเราอยากขายกล้อง เรามีความรู้เรื่องกล้องนะครับ กล้องถ่ายรูปนะครับ แต่คราวนี้เราก็ไม่อยากสต็อกสินค้านะครับ งั้นทุกแพลตฟอร์มที่เป็น Marketplace เนี่ยเขาจะมีโปรแกรมที่เรียกว่า Affiliate หรือโปรแกรมนายหน้า ก็คือคุณไม่ต้องมีสินค้าของตัวเอง หน้าที่เราคือรีวิวสินค้าต่างๆนะครับเนี่ยเหมือนเว็บนี้เนี่ยนะครับเนี่ยเขาก็จะเอาสินค้าจาก Lazada นะครับเว็บ top10.in.th เนี่ยมารีวิวเห็นไหมครับเนี่ยแต่ตอนจะสั่งซื้อเห็นไหมครับนี่เห็นไหมเนี่ย ถ้าเรามีความสามารถในการรีวิวแล้วทำ SEO เก่งเนี่ยหน้ากระดาษแผ่นเนี้ยมันจะติดหน้าแรก Google แน่นอนคนก็จะมาอ่านต่อวันเนี่ยจำนวนมากนะครับแล้วพอเรารีวิวดีบางคนสนใจเขาก็คลิกนะครับก็คือซื้อตามที่เรารีวิวเนี่ย เห็นไหมครับเขาคลิกจากเว็บเจ้านี้ แล้วก็เด้งไปเป็นหน้า Lazada แล้วถ้ามีคนนะครับ add to cart จ่ายเงินเรียบร้อยนะครับ เราในฐานะที่เป็นตัวแทนเนี่ยเราจะได้เปอร์เซ็นต์ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับผมนะครับแต่จุดนี้คุณต้องสมัครเปิดใช้งาน Affiliate โปรแกรมที่ Lazada ก่อนนะครับ ก็คือทุกแพลตฟอร์มเลยจะ Lazada หรือ Shopee นะครับ ให้คุณดูตรงหัวข้อด้านล่างนะครับ เขาจะมีคำว่า Affiliate โปรแกรมนะครับ แต่ละสินค้าคุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยแตกต่างกัน บางตัวก็ได้ 3%บางตัวก็ได้ 5%แบบนี้นะครับ ก็คือเหมาะกับคนที่ไม่มีสินค้าเป็นของตัวเอง แต่เชี่ยวชาญในเรื่องของการรีวิวนะครับ คุณก็สามารถเอาความรู้นี่แหละมารีวิว แล้วก็สร้างเป็นรายได้เสริมได้ โอเคนะ แบบนี้เราเรียกว่า Affiliate โปรแกรม โอเคนะครับผม คราวนี้ <coughs> พวกเรารู้แล้วว่าการลงสินค้าแบบ External product หรือ Affiliate product เป็นยังไง คราวนี้เราจะมาลองลงมือทำว่าเราจะเอาลิงก์จากเว็บ Lazada เนี่ยมาใส่ที่จุดไหนในหน้าสินค้าของเรานะครับผม งั้นอันดับแรกนะครับ ให้พวกเรานะครับกลับไปที่เว็บฝึกซ้อมของตนเองเดี๋ยวผมขอล็อกอินเข้าระบบก่อน นะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าใครเนี่ยปิดเครื่องแล้วคุณล็อกปิดเครื่องปิดคอมบางทีพอคุณเปิดเว็บตัวเองเนี่ยมันจะ logout นะครับ คุณก็ต้องล็อกอินเข้าสู่ WordPress ด้วยคำสั่งพื้นฐานนะครับ ก็คือพิมพ์ว่า wp-admin นะ จุดนี้เคยอธิบายไปแล้วเรื่อง <coughs> พื้นฐานการใช้ WordPress นะ นะครับคราวนี้ให้คุณก็ไปเลยครับนี่ไปที่ Product นะครับนี่หน้านี้อันนี้คือสินค้าที่เราเคยลงไว้ในบทเรียนผ่านๆมา คราวนี้เราจะลงสินค้าเพิ่มนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ add new นะครับผมคราวนี้อันต่อมาครับเหมือนเดิม คุณจะลงสินค้าได้จะสินค้าประเภทไหนก็ตามนะครับ หลักการเพิ่มข้อมูลสินค้าทุกๆ Product ทุกๆประเภท ต้องมี 6 สิ่งดังต่อไปนี้นะครับ ถือว่าเป็นการทบทวนนะ ชื่อสินค้า หมวดหมู่ ข้อมูลสินค้าขนาดสั้น ข้อมูลสินค้าขนาดยาว รูปภาพหน้าปก รูปภาพแกลเลอรี่ประกอบสินค้าซ้ายขวาหน้าหลัง แล้วก็ราคาสินค้านะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ สมมติผมจะ นี่ทำ external product ที่สินค้าชิ้นนี้นะครับ ผมก็ยืมเลยนี่ก็คือไปที่ Lazada ครับยืมชื่อเลยนี่เห็นไหมครับ ชื่อสินค้ามาแล้วต่อมาก็ต้องมีอะไรเอ่ยหมวดหมู่นะครับผมแล้วคุณก็ต้องมีอะไรเอ่ยนี่เห็นไหมคำอธิบาย 2 ชุดคำอธิบายขนาดสั้นนะครับ มันจะโชว์ด้านบนนะครับ แล้วก็กระดานบนเป็นคำอธิบายขนาดยาว คุณพิมพ์ช่องนี้ พอคุณไปดูหน้าบ้านเนี่ยมันจะอยู่ปรากฏด้านล่างอ่ะงั้น ตอนนี้มันเป็นแค่เว็บฝึกซ้อมนะครับ ให้คุณไปเอาตัวอักษรจากเว็บใครก็ได้มาใส่ก่อนนะครับ เหมือนเดิม short description เนี่ยคุณไม่ต้องเขียนเยอะนะครับ การเขียนที่ short description คือ กระตุ้นนะครับ ความอยากให้คนมาเจอเนี่ยอยากได้สินค้า งั้นเขียนกระตุ้นเพื่อปิดการขายนะครับ ส่วน ที่เป็นคำอธิบายขนาดยาวนะครับ เขียนนะครับเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ นะครับใส่ไป นี่นะถ้าเราดูสังเกตพวกเว็บ Lazada เห็นไหมครับนี่ดูด้านล่างเห็นไหมโอ้โหแต่ละคนเนี่ยจัดเต็มเลยนะครับ ถ้าคุณขายเสื้อ คุณไม่จำเป็นต้องเขียนแต่ตัวอักษรยาวๆ คนซื้อเสื้อเนี่ยเพราะความสวยเห็นไหมเขาก็เอารูปภาพเสื้อเนี่ยมาทำเป็นนี่เห็นไหมครับ description ขนาดยาวนี่แบบนี้เลยนะครับผม เรียบร้อย ชื่อสินค้ามาแล้ว หมวดหมู่มาแล้วคำอธิบายขนาดสั้นมาแล้ว ขนาดยาวมาแล้ว คราวนี้อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณตั้งชื่อสินค้าเป็นภาษาไทย ระบบเนี่ยมันจะ automatic URL เนี่ยเป็นไทยด้วย ซึ่งไม่ส่งผลดีนะครับ เพราะว่าบางทีคุณเอาสินค้าเนี่ยไปแชร์ที่ลงที่ไลน์ URL ไทยเนี่ยมันจะกลายร่างเป็นภาษาต่างดาวทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยกล้ากดเข้าไปดู เพราะบางทีเขากลัวว่าจะเป็นสแปมงั้น URL นะครับเพื่อให้ เกิดการกดหรือการคลิกเข้ามาดูเยอะที่สุดเนี่ยควรตั้งเป็นภาษาอังกฤษ มันจะดึงดูดความสนใจได้มากกว่า อ่ะโอเคนะ เราสามารถแก้ไขได้เห็นไหมเราก็แก้ไขแล้วก็โอเคนะครับ อันต่อมาทุกสินค้าต้องมีอะไรเอ่ย ภาพหน้าปกนะครับ เห็นไหมครับ Product Image ให้คุณคลิกเลย นะครับ อัปโหลดไฟล์ นะครับ ผมก็ไปหารูปที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับ ภาพหน้าปกใส่แล้วนะครับอันต่อมาต้องมีอะไรเอ่ย ภาพซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ก็คือที่ Product Gallery นะครับ ก็ไปหารูปภาพมาใส่นะครับ สัก 2 หรือ 3 ใบ นะครับซึ่ง ใส่เสร็จเรียบร้อย คุณก็ add to gallery นะครับ คราวนี้อันต่อมาลืมไปนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นสินค้าประเภท external product นั้นคุณนะครับอย่าลืมนี่ คุณต้องเลือก product data type ก่อนเห็นไหมนี่ถ้าค่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็น simple product ที่ผมเคยสอนไว้แล้ว งั้นบทเรียนนี้จะเป็น product ประเภทนี่เห็นไหมครับ external นี่ affiliate product ให้คุณคลิกปุ๊บเห็นไหมพอเราเปลี่ยน product data ปุ๊บมันจะเกิดช่องแบบนี้ขึ้นมา นี่แหละนะครับ ให้คุณนะครับไปเอา URL สินค้าหรือ URL affiliate ของคุณเอามาใส่นะนี่ผมก็มาใส่ช่องนี้เลย นี่เห็นไหมครับ คราวนี้ button text เนี่ยเราสามารถเขียนนะครับเป็นคำอะไรก็ได้ buy at Lazada buy at Shopee นะครับ buy at Amazon หรือเนี่ยเขียนแบบนี้ยังได้เลย เช็คราคาและส่วนลด คือเขียนอะไรก็ได้ กระตุ้นให้ user อยากรู้อยากเห็นนั่นเอง อันนี้คือเป้าหมายนะ งั้นผมขอเขียนเป็นbuy at Lazada เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมแล้วคุณก็ใส่ราคาครับ ให้มันสอดรับกับที่เว็บ Lazada นี่119 บาท เราก็ใส่ไปครับ เราจะตั้งเป็น 250นี่แต่มีส่วนลดเหลือ 100นี่19 บาทก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ผิดกฎนะ ให้มันราคาอ๋อนี่สอดรับกันนะครับผม นะครับ พอคุณใส่เสร็จปุ๊บ คุณก็เช็คความเรียบร้อยครับ ชื่อสินค้า หมวดหมู่ ภาพหน้าปก ภาพแกลเลอรี่คำอธิบายขนาดสั้น คำอธิบายขนาดยาว Product Data เป็น External Product แล้วก็ใส่ลิงก์นะครับ จากแพลตฟอร์มต้นทาง Button Text ตกแต่งให้น่าสนใจ ใส่ราคา Sale Price จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วคุณก็ Publish ครับ แล้วคุณก็ออกไปดูสินค้าตัวเองหน้าบ้านเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ดูดีเลยเห็นไหมครับ เป็นคำว่า buy at Lazada พอเราคลิกปุ๊บ มันก็จะกระเด้งไปที่ Lazada ไม่ผิดกฎครับ การใช้แพลตฟอร์มคนอื่น ไม่ได้แปลว่าจะมีแต่ผลเสีย บางทีมันก็มีผลดี ถ้าวันหนึ่งลูกค้าเราเยอะ พวกแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะมี report มีสถิตินะครับบางทีอาจจะดูสะดวกกว่าการสร้างเว็บด้วย WooCommerce ด้วยตนเองอีกเสียอีกนะครับผม นี่เห็นไหมครับ ผมคลิกที่สินค้าทั้งหมดเห็นไหม นะครับ งั้นสำหรับบทเรียนนะครับ การลงสินค้าแบบ External product หรือ Affiliate product นะครับ ให้พวกเรานะครับไปลองฝึกซ้อมดูนะ ลองใส่สินค้าให้คุ้นชินสัก 2-3 ชิ้น มันจะได้คุ้นชินว่าแต่ละสินค้าเนี่ยมันแยกประเภทได้นะครับผมสำหรับบทเรียนนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การลงสินค้าประเภทอื่นๆ ที่บทเรียนถัดไป วันนี้สวัสดีครับ